อยากจะถามความรู้สึก เมื่อรับใช้คุณทำทุกสิ่ง เมื่อคุณมีส่วนให้ความจริงได้เข้าไปถึงทุกคน เมื่อคุณได้ทำครบครัน และจากนั้นพระเจ้าทำต่อ คนที่มีแนวโน้มดีพอ พระเจ้าจะรู้ว่าใคร ก็สิ่งเหล่านี้ทำให้สุขใจที่จะรับใช้เทใจให้ยา ให้คำสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาตลอดชีวิตของเรา